อันนี้คือชอบเลยสวยฟาดด้วยขนตาเทคนิคฮอลลีวูดขอแบบว่าปัวเลยนะคะ เพื่อนเห็นตั้งแต่อยู่หน้าปากซอยเลยนะคะ ให้ปากเป็นสีแบบสุขภาพดีตื่นมาแล้วก็สวยเลย
If I fall on the floor, I always get back up, ask for more.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่ซื่อแซ่บแล้วนะคะ วันนี้นะคะมิวกี้ก็จะมาคลายข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆที่ถามกันมาเยอะมากนะคะ ทั้ง DM นะคะ ทั้ง Inbox นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตอนที่มิวกี้ไลฟ์หรือว่าคอมเมนต์ตามรูปต่างๆนะคะ ว่ามิวกี้เนี่ยทำขนตาที่ไหนความจริงจะบอกก่อนว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มิวกี้ค่ะทำ research อยู่พอดีนะคะ แล้วเนี่ยสังเกตได้ว่าตอนนี้ขนตาแบบว่าล่วงใกล้จะหมดแล้วนะคะมิวกี้ก็ได้ทำการ research นะคะจนได้มาเจอร้าน ClaireBeautyLounge ค่ะ จริงๆเขาก็คือในเครือของ SLC Clinic นั่นเองนะคะ จะบอกว่าเขามีขนตาให้เลือกมากมายเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตอนที่มิวกี้ได้โทรถามเนี่ยเขาบอกว่าขนตาค่ะทำมาจากขนมิงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความนุ่มเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย แต่ว่าตอนนี้มิวกี้อยากจะต้องเลือกทรงก่อนนะคะ เพื่อนๆว่าทรงที่มิวกี้เลือกออกมาแล้วเนี่ยจะปังปัวขนาดไหนลองมาดูเลยค่ะ
Everybody's trying to grab the cloud.
Yeah. The whole world, but
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อปอค่ะ
พี่ปอค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้กี้อยากมาทำขนตา เพราะว่าสังเกตเห็นไหมคะว่าขนตาเนี่ยเริ่มไปหมดแล้วใช่
ค่ะ ใช่
แล้วก็ได้ทำการ research ดูก็รู้ว่าที่นี่แบบมีขนตาหลายแบบให้เลือกมากเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ของเราจะมีทั้งเส้นต่อเส้นแล้วก็เป็นแบบช่อนะคะถ้าเป็นแบบช่อเนี่ยของเราเนี่ยจะเป็นช่อที่เป็นเรียกว่า
ค่ะ
Claire Signature ตัวนี้ตัวขนตาของเราอะค่ะ
อ๋อ
เราจะผลิตเอง แต่ละเส้นเนี่ยเราจะใช้ในเรื่องของการทอมือนะคะ
ผลิตเองด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะใช้การทอมือทีละเส้น คุณมิวกี้สังเกตดีๆเนี่ยแต่ละเส้นเนี่ยจะมีความสั้นยาวไม่เหมือนไม่เท่ากันใช่
ไม่เท่ากัน
แล้วตรงปลายเนี่ยจะแหลมเหมือนขนตาจริงซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเด่นที่ต่างกับที่อื่น
อุ๊ย นุ่มมาก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ตรงสีนี้ก็มีคนต่อด้วยเหรอคะ
มีค่ะ มีคนต่อนี่ไงคะ เราเรียกมากรองแลชค่ะ
ตายแล้ว ตาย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  โอ้ my god
ของเราจะต่างที่อื่นก็คือเราจะใช้การทอมือทีละเส้นเป็น handmade
โอ้ยมันนุ่มมากอะ
แล้วการจับเข้าช่อเราก็ใช้การจับเข้าช่อด้วยมือ เราไม่ได้ใช้ช่อสำเร็จเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะเหรอคะอุ้ยดีจังเลยไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลย
ใช่ค่ะ เพราะฉะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยสไตลิสต์เราจะต้องมีเทคนิคในเรื่องของการทำขนตาตรงเนี้ยโดยที่มีการเรียนมาค่ะ
ค่ะ
ค่อนข้างนานถึงจะมีการลงทำงานได้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นวันนี้สไตลิสต์ที่ทำให้กี้นี่ก็ต้องเชี่ยวชาญโดยตรง
ใช่ค่ะ
ทางด้านนี้เลย วันนี้กี้จะต้องแบบออกมาปัวปังแน่นอน
ใช่
เพราะว่าแฟนคลับกี้เนี่ยเรียกร้องมากเลยนะคะ อยากให้ชี้เป้าร้านขนตามากๆเลยจริงๆ
อ๋อ ได้ค่ะ
ไหนวันนี้กี้ขอดูเลือกแบบหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ตัวนี้ขนตานะคะ จะมีเส้นต่อเส้นนะคะ กับแบบช่อ แต่แบบเส้นต่อเส้นเนี่ยเราก็เป็น Secret Soft เหมือนกัน ก็จะนิ่มกว่าที่อื่นเช่นเดียวกันแต่ว่าตัวหลักของเราเลยจะเป็นแบบช่อ
อ๋อ อ๋อ
นะคะ
อย่างกี้เนี่ยกี้ควรจะเป็นยังไงดีคะเนี่ยมีทรงให้กี้เลือกไหมคะ
มีค่ะ อันนี้จะเป็นรูปทรงนะคะ พื้นฐานก่อนนะคะ อันนี้เป็นคิ้วสไตล์
อ๋อ
จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการให้ตาโตนิดนึง
อ่า
จะยาวสุดตรงกลางนะคะ ถ้าเป็นเซ็กซี่เนี่ยจะยาวสุดช่วงหางนะคะ
อื
ถ้าเป็น luxury เนี่ยตัวนี้จะทำให้ตาดูมีมิติมากขึ้น
ม อื
เพราะว่าจะยาวสุดเนี่ยก็คือ
ม
45 องศาตรงนี้แล้วตรงนี้เราก็มีรูปแบบใหม่ที่ออกมานะคะ
ค่ะค่ะ
2 ตัวก็คือตัวนี้คือฮอลลีวูดที่ออกมาเมื่อปีที่แล้ว
อ้าย ชอบมาก อันนี้คือชอบเลย สวยฟาดด้วยขนตาเทคนิคฮอลลีวูดจีมาก
ตัวนี้เราจะใช้เทคนิคจับช่อทำทั้งหมดนะคะ
มิวกี้เอาวันนี้ค่ะ จิ้มอันนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
มิวกี้เลือกอันนี้
โอเค เดี๋ยว
อุ๊ยแล้วนี่อะไรคะเนี่ย นี่คืออะไรคะ
อันนี้เป็น contour ปากนะคะ ตัวนี้
contour ปาก
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้ดูตัวนี้นะคะ
คือยังไงเอ่ย เป็น lip contour เหรอคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะต่างกับงานสักนะคะ ถ้างานสักเนี่ยสีอาจจะเพี้ยนในอนาคต อาจจะทำให้ปากคล้ำมากกว่าเดิม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเหมาะในกรณีของคนที่สีปากซีดหรือ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่เพราะกี้เป็นคนปากซีดเพราะว่าเลือดน้อย
แล้วในบางเคสตอนนี้ที่เราทำเนี่ยก็คือคนที่แพ้ลิปสติก เพราะฉะนั้นคือตัวนี้ค่ะสามารถที่จะมาแก้ไขปัญหาตรงสีตรงนี้ได้ทั้งหมด
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ จะดีกว่างานสัก เพราะถ้างานสักเนี่ยบางทีจะทำให้สีเนี่ยเข้มมากกว่าเดิม แต่หลักๆตัวนี้จะลงแค่ผิวชั้นหนังกำพร้าค่ะ เพราะฉะนั้นคือจะปรับสีได้สวยเลย
ใช่ ใช้วิธีการทำนานไหมคะ
ตัวนี้จะใช้เวลาทำประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมง
กี้เอาด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะวันนี้
อุ้ยอยากทำมากเลยอะ lip contour เธอ
<laughs> บางทีทำออกมาสีจะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ
จริงปะคะ
ใช่ค่ะ
เรื่อเลยเหรอ เพราะว่ากี้อะจริงๆแล้วค่ะเป็นคนเลือดน้อยเลือดจาง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเวลาไม่ทาลิปสติกอะค่ะกี้จะปากค่อนข้างแบบซีดพอสมควร
อ๋อ นี่เลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือทำครั้งเดียวนะคะ
ตายละโบบะมาก หนูขอโปรแกรมนี้ด้วยค่ะ
ได้ค่ะช่วยได้ตัวนี้จะอยู่ได้ประมาณ
แล้วอยู่ได้นานไหมคะ
1-2 ปี ขึ้นอยู่กับสภาพผิวด้วยค่ะ
1 ถึง 2 ปีเดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกหนูอะเข้าใจว่ามันจะอยู่ได้ประมาณแบบเดือนถึง2 เดือนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ค่ะ จะอยู่ได้นาน แล้วก็ขนตาใหม่ล่าสุดของเราเป็น Foxy Eye
ค่ะ Foxy Eye
ใช่ค่ะ
ก็คือจะเป็นแบบนี้
Foxy Eye ตัวนี้เราใช้เทคนิคจับช่อเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นต่างประเทศจะใช้เทคนิคเส้นต่อเส้น
ค่ะ
ใช่ค่ะ ในส่วนของเทคนิคตัวนี้เนี่ยเราทำขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งคือสาวสมัยใหม่เนี่ยจะชอบความเฉี่ยว แล้วเขาจะไม่ค่อยเน้นในส่วนของช่วงหัวมาก จะเน้นในช่วงของหาง
ปลาย
นะคะใช่ เพราะว่าบางคนเนี่ยจะกรีดอายไลเนอร์ค่ะ ปลายให้ใหญ่ขึ้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเทคนิคตัวนี้จึงถูกสร้างมาเหมาะสำหรับคนที่ชอบการกรีดอายไลเนอร์ตามธรรมชาติให้หนาอยู่แล้ว
อ่า
ตัวนี้ไม่ต้องกรีดอายไลเนอร์เลยค่ะ จะเห็นเป็นลักษณะของ
ใช่ใช่
eyeliner effect
มันจะคมจริงๆนะคะมิวกี้ต่อขนตามานานมากแล้วนะคะ รวมเวลานี้ก็ประมาณ2ปีได้แล้วนะคะพี่ปอแล้วก็คำถามที่มิวกี้พบบ่อยมากที่สุดก็คือไม่ต่อหรอกมิวกี้เพราะว่าขนตาจริงอ่ะมันร่วงออกไปหมดเลย
ค่ะ
หนูก็แบบของฉันก็ไม่เห็นร่วงอะไรเลย
อ๋อ คืออันเนี้ยเป็นคำถามที่ลูกค้าทุกท่านที่ต่อขนตาครั้งแรกจะถามขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ลักษณะของการต่อขนตาเนี่ยร่วงหรือไม่ร่วงขึ้นอยู่กับเทคนิคนะคะ
อื
แล้วขึ้นอยู่กับปริมาณกาวที่ใช้หนึ่งคือถ้าสมมติเทียบกันเทคนิคเส้นต่อเส้นกับช่อเทคนิคเส้นต่อเส้นอยู่นาน
ม ค่ะ ค่ะ
แต่เขาใช้ปริมาณกาวเยอะ
อ๋อ
ตัวเนี้ยมีเอฟเฟกต์หลังจากนั้นแน่นอนคือเหมือนที่เราเจอค่ะ ขนตาจริงอาจจะร่วง
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเทคนิคที่เรียกว่า Claire Signature หรือว่าช่อ
ค่ะค่ะ
ตัวนี้สไตลิสต์เขาเวลาที่เขาเรียนเขาจะต้องคุมปริมาณกาวในการใช้ด้วย
อื ม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นคือตัวนี้จะถนอมขนตาจริง ไม่ให้มีการหลุดร่วง
อ๋อ
นอกเสียจากว่าขนตาตรงนั้นน่ะมีการผลัดตามระยะเวลาของมัน
ค่ะ กี้ว่าบางครั้งนะคะคนที่คิดว่าแบบขนตาร่วงเนี่ยเพราะว่าเหมือนเวลาที่ขนตาที่เราต่อมามันร่วงอ่ะมันเห็นชัดไงความเป็นจริงแล้วมันคือขนตาที่ต่อนั่นร่วงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะต้องเป็นแบบความเข้าใจของแต่ละคนแต่ว่าพี่ปอ
ค่ะ อ่า
confirm ว่าไม่ได้มีผล
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่รอแล้วค่ะอยากรีบสวยแล้วค่ะพี่ปอ
ได้เลยค่ะ
เข้าห้องเลยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะเชิญค่ะ
โอเคค่ะไปแล้วตื่นเต้นไปค่ะไปค่ะ
Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup.
ห้องก็แบบสวยงามอ่ะเธอแบบว่าสวยอ่ะฉันชอบอ่ะดูเป็นแบบมีความเล้าดูสิแบบ
Bill, I'm in the mood for a change up. I leave the city and return with my change up. They got amnesia, don't remember how they played us.
สบายอ่ะเอาจริงๆนะถ้าพูดถึงแบบความสะอาดแล้วก็บรรยากาศอ่ะเต็ม10ไม่หัก
Straight from the mud like Ruby. Straight to the stage, they love me.
ขอแบบว่าโอ้วเลยนะคะเพื่อนเห็นตั้งแต่อยู่หน้าปากซอยเลยนะคะแล้วช่วงนี้หน้าฝนด้วยอะค่ะก็อยากได้แบบที่สามารถกันฝนได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคค่ะ
I be too turned up to ever give a fuck. Yeah.
คือจะบอกว่ามิวกี้ชอบบรรยากาศมากเลยนะคะมิวกี้ชอบแบบว่ามีความเสียงดนตรีมีเสียงนกมีเสียงน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยปกติแล้วอ่ะเวลามิวกี้ไปทำขนตาค่ะจะเงียบมากแล้วมิวกี้แบบเป็นแบบ hyper อ่ะอยู่เฉยๆไม่ได้จะรู้สึกแบบเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี้แบบบรรยากาศดีมากเหมาะสมกับเป็น Claire Lounge มากๆเลยค่ะ
She gon' need some closure and some therapy. No way. Came back to the city with my bank account on F.
ถ้าเคืองแจ้งน้องได้นะคะ แผ่นที่แปะใต้ตาตรงนี้ค่ะของเราไม่ใช่แผ่นที่แปะเพื่อรองขนตาธรรมดาตรงนี้จะมีในส่วนของตัวคอลลาเจนด้วย
ได้เลยค่ะ อ
ใช่ค่ะจะบำรุงใต้ตาด้วยนะคะ
ืม
Started from the mud, now you see us going up. Numbers never lie.
พี่ปอค่ะไม่ทราบว่าที่นี่ใช้กาวของอะไรคะ
กาวตรงนี้เราผลิตเองนะคะ เป็นของแคลร์ค่ะ จะมีโรงงานของเราเองใน SLC Group ของเราค่ะ ซึ่งทั้งกาวแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างอะค่ะ
อ๋อ
จะเป็นในระดับของ medical grade ทั้งหมด ก่อนที่เราจะได้กาวนี้มาเนี่ย เราก็มีการทดสอบหลายๆด้าน แล้วก็มีทางคุณหมอเนี่ยช่วยด้วยนะคะแล้ว
เลิศมากเลยค่ะกาวก็ทำเองขนตาก็ทำเองช่างก็ต่อเองไม่ทราบว่ากาวของที่เนี่ยค่ะจะมีความติดแน่นคงทนได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ได้ประมาณ 2-6 สัปดาห์นะคะ ขึ้นอยู่กับการดูแลบางท่านก็อยู่ได้นานกว่านี้
อื
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมิวกี้จะครองแชมป์ค่ะ อยู่ได้6เดือนเลยค่ะ ก็คือไม่ล้างหน้าเลยค่ะ อยู่ไปเลยยาวๆ6เดือน กี้จะต้องดูแลมันยังไงคะ เพื่อที่จะทำให้มันอยู่ได้นานมากที่สุดอะค่ะ
หลังจากต่อขนตาไปแล้วนะคะ ก็ตรงนี้คุณมิวกี้อย่าเพิ่งสัมผัสน้ำนะคะ ประมาณ 6 ชั่วโมง เวลาที่เราแต่งหน้าหรือว่าทาอายแชโดว์อะค่ะ ตัว remover ที่ใช้เนี่ยขอให้เป็น
ค่ะ
water base นะคะ ก็คือไม่มีส่วนผสมของ oil นะคะ
อืม
เพราะว่าตัว oil เนี่ยตัวน้ำมันมันจะทำให้กาวเสื่อมสภาพไวขึ้น แล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะกรีดอายไลเนอร์ได้ หรือว่าใช้มาสคาร่าได้แต่ขอเป็นแบบไม่กันน้ำ แต่จริงๆแล้วถ้าต่อขนตาแล้วเนี่ยพวกอายไลเนอร์พวกมาสคาร่าอะไรพวกนี้เนี่ยบางทีไม่จำเป็นต้องใช้เลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่มิวกี้ต่อขนตามาตลอด เพราะลึกๆแล้วเป็นคนขี้เกียจค่ะ ขยันทำงานนะคะ แต่ว่าขี้เกียจแต่งหน้าค่ะ พี่ปอคะแล้วการต่อขนตาเนี่ยค่ะ ต้องมีเวลาเท่าไหร่คะในการต่อทั้งสองข้างให้เสร็จ
ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงค่ะ ขึ้นอยู่กับจำนวนเส้นที่ใช้นะคะ
อืม
แต่ถ้าเป็นแบบช่อเนี่ยเราจะแนะนำเนี่ยข้างละ200เส้น2ข้าง400เส้นจะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าบางท่านต่อมากกว่านี้เส้นประมาณ600เส้นอย่างเงี้ยอาจจะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมง2ชั่วโมงนิดๆได้ค่ะ
อืม
ประมาณนั้น
คือมิวกี้แนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่จะมาทำขนตา lifting คิ้วหรือว่าทำปากอะไรเงี้ยคือควรจะมีเวลานะคะ แบบว่าเวลาน้อยอ่ะไม่แนะนำเลยจริงๆ ควรจะแบบมีเวลาเราจะได้ทำแบบเต็มที่สบายๆช่างก็ไม่ต้องรีบนะคะ ตัวเราเองก็ไม่ต้องรีบทำไปได้เรื่อยๆ สบายเลยค่ะอุ้ยเสร็จไปแล้วว่าหนึ่งข้างอ่ะเห็นไหมอ่ะอันนี้ before อันนี้ after
Ayy, popping like I'm supposed to. Watch out for the people that ain't close to. Speak a little something you could toast.
เป็นไงคะ ตาทรงฮอลลีวูดของมิวกี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วพอดีว่าระหว่างว่างๆอะค่ะ ก็เลยให้พี่เขา lifting คิ้วให้หน่อย แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา contour ปากกัน ให้ปากเป็นสีแบบสุขภาพดี ตื่นมาแล้วก็สวยเลย เดี๋ยวในระหว่างที่มิวกี้ทำคิ้วไปนะคะ มิวกี้จะให้เขามาลงยาชาที่ปากเลยนะคะ จะได้ไม่เสีย
มีอะไรครับ
เวลา
อ๋อ I do not stun, I just rap what I live. Seem like they doing the most for the clout. Did what I said so they know what I'm about.
เขาบอกว่าให้กลืนได้ เพราะว่าอันเนี้ยมาสำหรับฟัน ทุกครั้งไม่ว่าพี่จะทำอะไรก็ตาม ทำเสร็จแล้ว ยาชาถึงค่อยออกฤทธิ์
I ain't wanna do it, but I got to. Smoking with my doctor. I be somewhere booted with my toes down. Made little baby toot it with her
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็กำลังจะทำการเปลี่ยนห้องนะคะ มา contour ปากในห้องนี้ค่ะ ถ้าทุกอย่างมาดูแปลกๆไปก็นิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนสวยค่ะ พี่ปอคะมีสีอะไรให้กี้เลือกบ้างไหมคะ
ได้ค่ะ สีนะคะตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สีนูดแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสี
นูด
natural นะคะใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะ soft กว่านูดมานิดนึง แล้วก็ออกสีส้ม แล้วก็จะเป็นสีชมพูเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
พี่ปอว่ามิวกี้เหมาะกับสีไหนคะ
ไม่มีปัญหาเลยค่ะของคุณมิวกี้คือสีปากอะค่ะฐานไม่ต้องมีการปรับให้สว่างก่อน
อื
เพราะฉะนั้นคือสามารถลงสีไหนก็ได้เลือกได้เลย
ม โอเคงั้นกี้เลือกสี pink แล้วกันนะคะ
โอเคเพราะว่าถ้าสมมติว่าบางเคสนะคะที่แบบสีปากซีดหรือว่า
ค่ะค่ะ
แพ้ลิปสติกมาหรืออะไรประมาณนี้ค่ะเราจะต้องมีการปรับสีให้สว่างก่อน
อืม กี้อยากถามนิดนึงว่าการ contour ปากแบบนี้ค่ะกับการสักปากแตกต่างกันยังไงคะ
ค่ะ ถ้าสมมติเป็นงานสักอะค่ะจะลงไปที่ชั้นหนังแท้นะคะเพราะฉะนั้นคือเวลาที่ลงไปเนี่ยสีเนี่ยอาจจะผสมกับเลือดแล้วก็จะโดนในส่วนของเส้นประสาทด้วยเพราะฉะนั้นแน่นอนหลังทำเสร็จก็จะมีอาการบวมแล้วก็แดงเกิดขึ้น
อ๋อ อ่า อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นงานที่เป็นงาน contour ตัวนี้เนี่ยจะลงแค่ชั้นหนังกำพร้าด้านบนแค่นั้นในส่วนของการบวมแดงหรืออะไรประมาณนี้เหมือนงานสักเนี่ยจะไม่มี
อืม ไม่มี
ใช่ค่ะนอกจาก
แล้วก็สีจะไม่เปลี่ยนภายหลังด้วย
ใช่สีจะไม่เพี้ยนภายหลังด้วยค่ะเพราะว่าเราจะไม่ไปโดนเม็ดสีเมลานินที่อยู่ข้างใต้เลยใช่
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะเดี๋ยวกี้เริ่มเลยนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ
I'm in it for keepsake, in the field with the cleat lace, beat freak with the bare face and a slick tongue, that's what she say. She look good, she a big tease when she bite lip with the wink face. Hella bad when she throwing it back, she bring that my way for the team play. For Pete's sake, I'm above average, I padded my stats. I got matter what he say. I'm the 2010, yeah, LeBron James off the bat.
ของคุณมิวกี้เดี๋ยวถ้าหลังทำเสร็จแล้วนะคะตรงนี้หลีกเลี่ยงที่จะโดนน้ำนะคะประมาณ3วันนะคะแต่แปรงฟันอะไรเงี้ยปกติเลยบางทีเวลาดื่มน้ำอาจจะใช้หลอดดูดนะคะช่วยข้อห้ามเลยก็คือ1ของหมักของดอง
อือหือ ค่ะ
นะคะขอให้งดก่อนแล้วดีที่สุดก็คืออีกอย่างหนึ่งที่ควรงดคือแอลกอฮอล์เพราะว่ามันจะทำให้บวมมากกว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะข้อห้ามจะมีอยู่แค่นี้ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะแล้วเสร็จแล้วสีก็ออกมาตามที่ต้องการเลยค่ะ
Tell her run it up, cause you know it ain't a thing. We made it out the slums with the words on the page. Everything been straight, I've been on the wave. Where everything I'm saying turn into the real thing.
เสร็จแล้วค่ะ
สีสวยมาก
ระเรื่อฉ่ำมงไหม
ฉ่ำ ฉ่ำมาก
Living in a daydream.
ตื่นมาก็สวยเลยนะคะด้วย Care Beauty Lounge นะคะ ปากก็มีแล้วนะคะ คิ้วก็มีแล้ว ขนตาก็มีแล้ว เดี๋ยวเหลือแค่เอาโลเจออกไปอีเวนต์ต่อได้แล้วค่ะ ไปดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้กับการทำสวยของมิวกี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อขนตาแบบฮอลลีวูดแล้วก็การ contour สีปากนะคะ เหมาะมากสำหรับคนปากแห้งปากคล้ำนะคะ ปากไม่มีสีทำได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ แล้วก็จะได้ปากที่สดใสแบบนี้ตื่นมาแล้วก็แบบ oh my god สวยเลยค่ะ และเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆมิวกี้ก็ไม่พลาดที่จะไปแอบกระซิบขอโปรโมชั่นดีๆ มาให้กับแฟนๆ แล้วก็เพื่อนๆของมิวกี้ทุกคนนะคะ นั่นก็คือเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ไปกดไลค์ที่เพจของแคลร์ค่ะ ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็แคปหน้าจอที่กดไลค์เพจของแคลร์นะคะ ส่งไปทาง inbox หาเขาได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะเพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลด 15% ไปเลยนะคะสำหรับการต่อขนตานะคะ แล้วก็การ contour สีปากค่ะ ทางร้านก็น่ารักใจดีมากเลยนะคะ เป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีเวลาที่จะมาทำนะคะ ก็รีบ add ไลน์นะคะ แล้วก็ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอไปบอกเขาก่อนนะคะ ลงทะเบียนเอาไว้ก่อนค่ะ มาทำเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ คลิปนี้นะคะมิวกี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบที่มิวกี้พามาทำสวยแบบนี้ และถ้าเพื่อนๆอยากให้มิวกี้พาไปทำอะไรอีก อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวกี้ด้วยนะคะ คลิปนี้มิวกี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
It's from the same fabric. No, I really can't complain. Yeah. Everything been straight. I've been on the wave where everything I say turn into the real thing. Tell them run it up, now you know it ain't a thing. We made it out of slums with the words on the page. Now everything is straight. I've been on the wave where everything I'm saying turn into the real thing.